สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเล่นไปเรื่อยนะฮะ Winterton เจอกับ Boreham wood ก็ในแมตช์นี้จะเป็นแมตช์กระชับมิตรระหว่าง Winterton กับ Boreham wood นะฮะ11ตัวจริงของทั้งคู่พร้อมแล้วกำลังเดินลงสนาม ก็ทางในด้านของ Boreham wood เนี่ย ก็เป็น ทีมจากนอกลีกนะฮะ ซึ่งผมได้มาคุม ตอนนี้บอลอยู่กับทางโซซ่า ตอนนี้ Boreham wood ผมให้ใช้เป็น 4-3-3 นะฮะ ลงมาในแบบ 4-3-3 กองหลัง 4 ตัว กองกลาง 3 แล้วก็ ปีก 2 กองหน้า 1 ตอนนี้บอลอยู่ที่โอคอนเนล ไหลมาที่เพน แล้วก็บัช บัตแล้วก็เพน โคเนล คอนเนล บอลยังอยู่ที่คอนเนล ไหลขึ้นมาที่โกแอชมอร์ บัต อุซามี อับดุล มาลิก ลาก อิสรามานี อิซามีฮา ริชาร์ดสัน ก็ทาง Boreham wood นะครับผมเซตเป็น เน้นกลางครองบอลออกไปทางปีก และตอนนี้บอลอยู่ที่โซซ่ายิงไปแล้วออกนอกกรอบนะฮะ ก็ ลูกตั้งเตะจากประตู บีดเปิดยาวออกมา โซซ่า รัช อับดุลมาริก บอลอยู่ที่ของ Winterton ใช่ปะจำผิด จำไม่ได้ <laughs> โรเบิร์ต ไหลมาที่โอฮาร่า บีเชอร์ บอลอยู่ทางเบเทอร์สัน โอฮาร่า ไหลออกซ้ายมา บอลอยู่ที่เรชสันของ Boreham wood โซซ่า ได้บอลอีกแล้วก็ชากขึ้นไป จะตัดเข้าในหรือจะเปิด เข้ามาอับดุลมาลิกได้ไหม ไม่ได้โรเบิร์ตมงสกัดออกไป Boreham wood ได้ลูกตั้งเตะ เบนตันจะ เปิดเข้าไป จังหวะนี้จะเล่นสูตรไหน ไปที่เสาสอง โรเบิร์ตมงสกัดออกมาได้ บอลออกข้าง Boreham wood ได้ ลูกทุ่มนะฮะ ก็ตอนนี้เพิ่ง 8 นาทีของเกม Boreham wood มีโอกาส 1 ครั้ง XG เป็น 0.14% อิลซามี โอคอนเนล เพน โซซ่า รัช ไหลมาที่อับดุลมาริก ริชาร์ดสัน เปิดยาวมาที่โซซ่าจังหวะนี้ เตะเข้ามาโดนสกัดออกไปได้บอลอยู่ที่โอฮาร่าของ Winterton นะฮะ เปิดยาวเข้ามาบอลถึงมือ ผู้รักษาประตูแอชมอร์ ไหลขึ้นมาที่ริชาร์ดสัน เบนตัน รากขึ้นมา จ่ายมาให้มุซ่า ไหลออกซ้ายไหมไม่ครับไปขวาบอลอยู่ที่โซซ่าจังหวะนี้ โดนเสาโอ้โห บอลกลับมาที่ Boreham wood อีกครั้งนะฮะ11 นาทีโอกาสอยู่ที่ Boreham wood 2 ครั้ง โบเดอร์ เลด อ่านผิดขออภัยนะ ไม่ค่อยชำนาญ <laughs> เรดไรเลดอะ เรแรนจ่ายมาที่อ้าว Winterton ออกนำนะฮะโดยเบเทสัน เรแรนได้บอลจังหวะนี้ ส่งเข้ากลางมาที่เบเทสันยิงเข้าไป โอฮาร่าจ่ายยาวมาเนี่ยหลุดเลยฮะเรแรน จ่ายมาที่เบเทสันซัดเข้าไปแอชมอร์หมดสิทธิ์เซฟ เริ่มเตะกันอีกครั้งครับรัชมาที่มุซ่า เบนตัน ริชาร์ดสัน โซซ่า ไหลมาที่เพน รัช อิลซันมี อับดุลมาลิก เบนตัน โซซ่า จ่ายมาทางซ้ายอับดุลมาลิก รัชเตะเข้ากลาง ก็ยังเป็นของทาง Boreham wood นะฮะที่บุกนำบุกเรื่อยๆแต่ว่า ยัง รักษาโอกาสไว้ไม่ได้ โอกาสเข้าทำเนี่ยมีเยอะแต่ว่า เป็นทางด้านของ Winterton ที่คมกว่าจากโอกาสเพียงครั้งเดียว รัชมาที่มูซ่าไม่ถึง วินฟาร่าได้เตะสกัดออกมาโซซา อิลซามิ ไหลมาที่โอ้ โดนวินฟาร่าตัดบอลไปได้ มูซ่า ริชาร์ดสัน โซซา อิลซามี บรัช บุช อับดุลมาลิก โดนวินฟาร่าตัดบอลไม่ได้ โอคอนเนล ก็ทางนี้ 20 นาทีนะฮะ โอกาสยิงของ Boreham wood 4 ครั้ง XG อยู่ที่ 0.53 แต่ทางของ Winterton นี่ โอกาส 1 ครั้งตรงกรอบ 1 แต่ XG 0.55 นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะ Boreham wood นี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องรูปเกม แต่ว่า Winterton นี่สกอร์นำออกไปแล้วอับดุลมาลิก ไหลขึ้นมาที่บุช โอคอนเนล ยังได้บอลเรื่อยๆ ยังได้ครองบอลเรื่อยๆ แต่ว่าโอกาสเข้าทำยังไม่ค่อยมีโอกาสจังๆเท่าไหร่ อดัมส์ บีเชอร์ เกือบสามเหลี่ยมครับ แอชมอร์ ปฏิเสธลูกยิงนี้ไปได้โอ้โห Winterton ออกนำทิ้งห่างออกไปเป็นจากลูกยิงของโอฮาร่านะฮะ เลแลนอีกแล้ว เลแลนที่เป็นคนแอสซิสต์ลูกที่2นะฮะ เลแลนตั้งบอลให้โอฮาร่า แอชมอร์เซฟไว้ไม่ได้ ยิงจังๆ Boreham wood ได้ครองบอลได้อะไรนะ แต่โอกาสยิงนี่ เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะเปลี่ยนเป็นประตู โอกาสยิงนี่4ครั้งแต่ตรงกรอบแค่1นะฮะ เบนตัน รัช <coughs> อิลซามิ วินฟาร่า บอลอยู่ที่ริชาร์ดสัน เพน ซูซ่า ซูซ่า ถึงไหม ไม่ทันนะ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของทาง Winterton ริชาร์ดสัน โซซา ได้บอลทาง ปีกสองข้างเรื่อยๆนะแต่ว่า โอกาสเข้าทำตรงกลางนี้น้อยมาก บอลอยู่ที่เทนตัน เบนตันจะยังไงครับลองยิงไหมเบาไปครับและตรงตัวผู้รักษาประตูอย่างบีดด้วยเป็นงานสบายชิวๆเลย อิลซานมี่ เบนตัน อิลซามี่ อับดุลมาริก ยิงไปติด ผู้เล่นของทางวินเทอร์ตันนะ จังหวะนี้ก็เป็นลูก corner ของ Boreham wood บุช เปิดเข้ามาเสาสองโกถึง โกรับไม่ได้นะเข้ามือของบีดไป บีเชอร์ เพน บอลกลับมาอยู่ทางของ Boreham wood และก็กลับไปที่ Winterton อีกครั้งโอฮาร่า โรเบิร์ต เปิดยาวเข้ามือแอชมอร์ของ Boreham wood นะ แอชมอร์ จะเล่นสั้นเล่นยาวครับลูกนี้35 นาที ยังเป็นของทางด้านวินเทอร์ตันออกนำอยู่2-0 บอลอยู่ที่อดัมส์เลเลน เพน เบนตันฉกบอลมาจ่ายให้โซซ่าได้ไหมหรือจะไปเอง จ่ายมาที่มูซ่า จังหวะนี้คือมาที่เพนยิงไกล เข้ามือบีดนะฮะ ยังไม่ค่อยมีงานยากเท่าไหร่สำหรับทาง ด้านของวินเทอร์ตันนะฮะ เพน มูซ่า เบนตัน เพน อับดุลมาลิกได้บอลอีกรอบ มูซ่า เบนตันยิง บีดปัดออกไปได้นะฮะได้ออกแรงนิดหน่อย เบนตัน จะคอสเข้าไป ไปที่เสาไกล ขึ้นได้ไม่เต็มนะโดนบอลไม่เต็ม เลยฉลับออก ตอนนี้ได้ลูกทุ่มของทาง Boreham wood เบนตัน ริชาร์ดสัน อับดุลมาลิกเข้ามือบีดนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่ารูปเกมของทาง Boreham wood นี่ ได้ครองบอลได้มีโอกาสทำแต่ว่า ยังไม่คมครับสู้ของทางวินเทอร์ตันไม่ได้ เพน ไหลมาที่เบนตัน อิลซามี อับดุลมาลิก บุช ขึ้นไปที่โอคอนเนล คืนที่บุช เล่นไปที่เอสมอร์ ส่งมาที่โอคอนเนล ริชาร์สัน เบนตัน จ่ายมาที่เพน เบนตัน เพน โซซ่าตบมาที่รัชเข้าไปแล้วนะแมตต์รัช 2-1 Boreham wood ได้ประตูตีตื้นขึ้นมานะ ในนาทีที่38ก็ลูกนี้บอลอยู่ที่เบนตันอยู่กลางสนาม จนมาถึงเพนแล้วก็เห็นช่องจ่ายมาที่โซซ่าจ่ายไวมาที่รัชนะฮะ โอกาสนี้ก็ทำได้2-1ครับ Boreham wood กลับสู่เกม โรเบิร์ต เลเลน โซซ่าฉกบอลมาได้ โอคอนเนล กลับมาที่โซซ่า เลี้ยงขึ้นไปโซซ่า จ่ายไหมจ่ายมาที่รัชยิงเข้าไป 2-2 ครับแมตต์รัช โอกาส ถือว่าทำโอกาสได้ดีมากเลยนะจาก2โอกาสยิงใน1นาทีของเขา กลับสู่เกมครับเสมอกันแล้ว2-2โซซ่าจังหวะนี้ต้องชมโซซ่าเลยเลี้ยงกินตัวขึ้นมาแล้วจ่ายเนี่ยครับ โล่งเลยฮะหลุดออกมา และรัดก็คมด้วย เอาละครับ กระตุ้นลูกทีมกันหน่อย บีเชอร์ จ่ายมาที่วินเฟอร์ล่า โรเบิร์ตจ่ายยาวมา บอลอยู่ที่ บุชขอโทษนะ The Bush The Bus <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาของครึ่งแรกแล้วนะเบนตัน โอคาเนล จ่ายมาที่รัช ริชาร์ดสัน เปิดยาวมาบอลถึงฝั่งซ้ายอับดุลมาลิก เปิดเข้าไป โดนมงสกัดออกหลังไป ลูกเตะมุมของทาง Boreham wood อีกครั้งหนึ่งนะฮะ บุชจะเป็นคนเปิด เข้ามา เสาสองหรือเสาแรกครับลูกนี้ เสาสองอีกครั้งอิลซามี รัช อับดุลมาลิก จ่ายไปที่โซซ่า ปิด เปิดยาวมาถึงเบเทสัน มุซาได้บอล อิลซามี อับดุลมาลิก อับดุลมาลิก มุซา อิลซามี เพน ยังได้บอลอยู่ครับเบนตัน บอลถึงมุซ่าเปิดเข้ามาโดนสกัดเอาไว้ก่อน ต้องมงสกัดทิ้งออกไปนะฮะ ลูกตั้งเตะของ Boreham wood อีกครั้ง บูเชอร์เป็นคนเปิดลูกเตะมุมเข้ามานะฮะ ก็จบไปแล้วครึ่งแรกนะฮะ Winterton กับ Boreham wood Boreham wood นี่ ได้โอกาสยิง 11 ครั้งตรงกรอบไป 6 นะฮะ XG อยู่ที่ 1.60 แต่ว่าได้มา 2 ประตู ส่วน Winterton นี่โอกาสยิง 3 ครั้งตรงกรอบ 3 XG อยู่ที่ 0.73 แต่ว่าได้มา 2 ประตูเช่นกัน ก็ทาง Winterton นี่ ค่อนข้างที่จะ คมกว่านะฮะ ก็มารอดูกันในครึ่งหลัง Winterton เปลี่ยนตัวออกไป 3 คนนะฮะ ทาง Boreham wood ยังไม่เปลี่ยน เบเทสันส์ นอคตัน บุช สกัดทิ้งออกมา แอชมอร์ เปิดออกมา อับดุลมาลิก มูซา จ่ายมาที่รัช โดนผลักล้มในกรอบเขตโทษนะฮะจังหวะนี้ผู้ตัดสิน เป่าเป็นจุดโทษนะฮะ ก็ทางด้านของ Boreham wood เริ่มวางลูกตั้งเตะและกำลังเตรียมยิง โอคอนเนลจะเป็นคนยิงเข้าไปนะครับตรงตัวผู้รักษาประตูแต่ปัดออกไม่ได้นะฮะ ชาลีโอคอนเนลซัดจุดโทษให้กับ Boreham wood ขึ้นนำไป3-2นี่ครับยิงตรงกลางเลยนะฮะ บีดปัดได้แล้วแต่ว่าบอลยัง กระชอกเข้าประตูอยู่ดี ไอบาร่า เรด โอฮาร่าไอบาร่า นอร์ตันเพน เบนตัน ก็ทาง Boreham wood นี่ก็ยัง ถือว่าเป็นฝ่าย ได้เปรียบ ทั้งในด้านของรูปเกมและสกอร์นะฮะ เปิดยาวเข้าไป ก็ตอนนี้ขอปรับเปลี่ยน ทางด้านของตัวผู้เล่นของ Boreham wood ก่อน ก็อาจจะจริงๆอิลซานมี่นี่มีส่วนร่วมกับเกม ค่อนข้างเยอะแต่ว่าเป็น ยังไงดีล่ะ ไม่ค่อย ที่จะ เล่นได้ดีเท่าไหร่ ก็จะเปลี่ยนทางด้านของแจ็คเพนเป็นทอมวิลแลนนะฮะและจอห์นเบนตัน ตอนนี้คือ กองกลางของทีมเราน้อยเดี๋ยวเราต้องไปเสริมกันต่อ แล้วก็เอริโกโซซ่านะฮะปีกชาวโปรตุเกส ให้เขาพักหน่อย แล้วก็เป็นแฟรงกี้วอลเลอร์ แล้วก็อับดุลมาลิกนี่จะเปลี่ยนเป็น ชาเลสเคเดนนะฮะ แมตรัตนี่ยังอยู่ต่อแล้วก็ ทางแบ็คขวานะฮะริชาร์ดสันจะเปลี่ยนเป็นโจเซฟยานี่ เปลี่ยนทั้งหมด5คนนะฮะแล้วก็ บอกให้เขาว่า ให้เขาลงไปเล่นและ ทำให้ Impact ในเวลาที่เหลือนะฮะ Boreham wood ปรับเปลี่ยนผู้เล่น5คนนะฮะ ก็ยังมีเวลาสำหรับ Winterton นะฮะที่จะตีเสมอ อีก20กว่านาทีไม่รวมเวลาทดเจ็บ นอร์ตัน บุชมงสกัดออกมาได้เคเดนถึงบอลก่อนเคเดน โอ้โหโดนเลสสกัด เจ็บหรือไม่ครับจังหวะนี้ ลงไปนอนเจ็บแล้วนะฮะ แต่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมาก แพทย์ให้ลงเล่นต่อได้ ยานี่ ไหลขึ้นมาที่แอชมอร์ ไปที่บุช อันนี้อ่านว่าอะไรโคก มูซา บุช โคก เบนตัน บอลมาถึงหน้าที่รัช ยังไปต่อโอฮาร่า เตะขึ้นมาโอคอนเนล เบนตัน เปิดฟรีคิกเข้าไป Winterton สกัดออกมาได้นะฮะ บอลอยู่ที่วีแลนเตะเข้าไปบุช ก็เนี่ยครับโอกาสของบอลนี้ Boreham Wood 67% จ่ายบอลสำเร็จ 88% เลยนะฮะฟาวแค่2 corner ไป8 XG อยู่ที่ 2.40 ได้มา3ประตู ก็ค่อนข้างที่จะคม แอชมอร์ โอคอนเนลก็เดี๋ยวขอ skip ข้ามไปนะเพราะว่ามัน ขอดูแค่ key highlight พอเป็นแค่บอลอุ่นเครื่อง บุช เตะมุมเข้ามายานี่ ทางโนเซกยัง เซฟเอาไว้ได้บอลอยู่ที่มูซ่า คารามเรโนเนี่ยจะลงมาแทน ของทางที่ของคริสบุช ก็ทางเรื่องของเกมรับเนี่ยครับที่ยังต้องแก้ไขของทาง Boreham Wood เพราะว่า ฝั่งวินเทอร์นี่มีแค่ โอกาสแค่ 0.80 แต่ว่าได้ไปถึง 2 ประตูนะฮะ ทั้งที่ โอกาสยิงของ Boreham wood นี่ 21 ครั้งตรงกรอบไป 8 อะ XG อยู่ที่ 3 แต่ก็ยัง ก็นั่นแหละครับ เพิ่งนัดแรกของ Pre-season เราก็จะชมลูกทีมว่ามันก็เป็นฟอร์มที่ ดีสำหรับ Pre-season นะฮะ ก็เราโอเคกับเรา happy กับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น นี่นะ friendly Boreham Wood เก็บชัยชนะมาได้ แมตต์รัตนะฮะ MVP Player of the Match ของเกมนี้ ยิงไป 2 ประตู